สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกคนกลับมาพบกับคุณครูโสมสุดาpetcharanon กับรายวิชาภาษาไทยของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นั่นเองนะคะ ช่วงนี้เราก็ยังเรียนออนไลน์กันอยู่นะคะ ให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอของคุณครูนะคะ ในการสอนในวันนี้ ให้จบนะคะ ถ้าไม่เข้าใจนี้ไลน์ถามคุณครูได้นะคะ หน่วยนี้ค่ะ ชื่อหน่วยการเรียนนะคะ หน่วยที่หก คำพ้องต้องพิจารณาค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของคำพ้องค่ะ นักเรียนค่ะ ตัวชี้วัดค่ะ ท สี่จุดหนึ่ง ตัวชี้วัด ป สี่ทับหนึ่ง สะกดคำ และบอกความหมายของคำในบริบทต่างๆได้นะคะ อ่านักเรียนค่ะ ก่อนอื่นค่ะ คุณครูมีเพลงให้นักเรียนได้ดู ขอบคุณด้วยนะคะ จากบทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ ป สาม นะคะ โครงการแท็บเล็ต ซี พี เพื่อการศึกษา จัดทำโดยสำนักงานเทคโนโลยีเพื่อการ เรียน การสอนนะคะ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ ขอบคุณมากๆด้วยค่ะ ส่งคลิปวิดีโอดีๆมาให้กับพวกเรา เพลงคำพ้องค่ะ ให้นักเรียนไปฟังเลยค่ะ
คำพ้อง คำพ้อง แบ่งเป็นพ้องรูปพ้องเสียง พ้องรูปหน้าตาเหมือนกัน พ้องเสียงออกเสียงเหมือนกัน สระผมในสนามที่จังหวัดสระบุรี สะสระเหล่านี้หน้าตาเหมือนกัน ลาลาลา ลาลาลา หน้าตาเหมือนกันเป็นคำพ้องรูป ลาลาลา ลาลาลา หน้าตาเหมือนกันเป็นคำพ้องรูป คำพ้อง คำพ้อง แบ่งเป็นพ้องรูปพ้องเสียง พ้องรูปหน้าตาเหม เหมือนกัน พ้องเสียงออกเสียงเหมือนกัน กำมือมีกำคุณธรรมทำดี ศัพท์เหล่านี้ออกเสียงเหมือนกัน ลาลาลา ลาลาลา ออกเสียงเหมือนกันเป็นคำพ้องเสียง ลาลาลา ลาลาลา ออกเสียงเหมือนกันเป็นคำพ้องเสียง
ออกเสียงเหมือนกันเป็นคำพ้องเสียงนะคะ รูปเหมือนกันเป็นคำพ้องรูปเขียนเหมือนกันค่ะ อ่ะนักเรียนมาอ่านบทประพันธ์พร้อมกับคุณครู นะคะ ให้นักเรียนสังเกต คำประพันธ์ในนี้นะคะเป็นสีแดงนะคะในคลิปนี้ ใน หนังสือของนักเรียนค่ะ คำพ้อง คำพ้องนะคะหนังสือเล่มนี้ค่ะ นักเรียนทุกคนเปิดคำพ้องนะคะ เปิดไปหน้า สามสิบสี่ แล้วอ่านพร้อมกับคุณครูนะคะ พร้อมไหมคะอ่านพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ สังเกตดูตัวสีแดงในคลิปนี้นะคะสีดำในหนังสือของนักเรียนค่ะ อ่านไปพร้อมกับคุณครูค่ะ เพลาเช้าวันหนึ่งเพลาล้อหลุด รถต้องหยุดซ่อมแซมเร่งแก้ไข หนุ่มเขมเข้ามาช่วยอย่างเร็วไว ซาบซึ้งใจให้ซ่อมเงินแสนยินดี ทุกวันยิ้มวันนี้ยายดูเป็นทุกข์ หมดสนุกแหวนหล่นลงพงเข็มนี่ ทราบแล้วช่วยกันหาอย่าช้าที บทกลอนนี้มีคำพ้องลองค้นดู บทประพันธ์โดยณฤพรนะคะรุจิเรขนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนสังเกตดูนะคะตัวสีแดงนั้นเป็นคำพ้องนะคะ นักเรียนค่ะ เรื่องราวของคำพ้องสำหรับวันนี้ค่ะ ดูคำที่มีอักษรตัวสีเข้มนะคะมีความแตกต่างกันดังนี้ค่ะ เพลากับเพลานะคะ คเมกับเขม คำเหล่านี้เขาเรียกว่าคำพ้องรูปนั่นเองนะคะ นักเรียนคะ ซ่อมกับซ่อมเห็นไหมคะ นี่เป็นคำพ้อง นะคะ ทราบ นะคะ ทุก คำเหล่านี้เขาเรียกว่าคำพ้องเสียงนั่นเองนะคะ คำพ้องหมายถึงคำที่เขียนเหมือนกันนะคะ หรือออกเสียงเหมือนกันแบ่งเป็นสองชนิดนะคะ เป็นคำพ้องรูปและก็คำพ้องเสียงนั่นเองค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะ ลักษณะของคำพ้องเสียงค่ะ ลักษณะของคำพ้อง รูปและพ้องเสียงนะคะ พ้องรูปเขียนเหมือนกันอ่านต่างกัน ความหมายก็ต่างกันด้วยนะคะ ส่วนคำพ้องเสียงนั้นอ่านเหมือนกัน เขียนต่างกัน ความหมายก็ต่างกันด้วยนะคะ ตัวอย่างคำพ้องรูปค่ะ ในหนังสือของนักเรียนก็มีนะคะ อ่านเปิดดูพร้อมกับคุณครูนะคะหน้า สามสิบห้า นั่นเองค่ะ เพลานั้นหมายถึงเบาลงนะคะ ถ้าเพลานั้นหมายถึงเวลา ปลักนะคะ หมายถึงเงิน ถ้าปรักนั้นหมายถึงหักนะคะ กรีหมายถึงโครงเหล็กนะแหลมที่หัวกุ้ง กุ้งมีกรีอะไรประมาณนี้นะคะ กะรีหมายถึงช้างค่ะ เสมาก็คือความหมายบอกเขตโบสถ์นั่นเองนะคะ ใครไปวัดนะคะ ก็จะเห็นใบเสมาอยู่รอบโบสถ์นั่นเองนะคะ อยู่รอบโบสถ์นะคะ ใบเสมา สะเหมาแปลว่าต้นหญ้านั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูคำพ้องเสียงนะคะ คำพ้องเสียง การ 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 เขียนเหมือนกันหมดเลยนะคะ เอาไม่ใช่ ออกเสียงเหมือนกันหมดนะคะ นี่คำพ้องเสียงนะคะ อ่า เขียน เขียนต่างกัน ออกเสียงเหมือนกันนะคะ ถ้าการรอเรือนั้นหมายถึงการงาน การนอนเนนนั้นหมายถึงเหตุ เหตุการณ์นะคะ อาการลอลิงหมายถึงเวลา ถ้าการ ชนะนะคะ หมายถึงทอง นั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูคำพ้องเสียงค่ะ คำพ้องเสียง อย่างเช่นคำว่าจัน จัน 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 จันเหมือน เหมือนกันเลยนะคะ แต่เขียนผิดกัน เสียงออกเหมือนกัน ความหมายต่างกันด้วยนะคะ จันต้นไม้จันนะคะ จันไม่มีอะไรการัน ถ้าจันทนอการันนี่ก็คือหมายถึงพันไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ดอกจัน อ่า ถ้าจันนี่คือพระจันทร์นะคะ ดวงเดือนดวงดาว ดวง ดวงจันทร์นั่นเองนะคะ คำพ้องเสียงทัน ทัน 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 นี่ทันนะคะ แต่เขียนต่างกัน ความหมายก็ต่างกันด้วย นักเรียนดูไป พร้อมๆกันเลยในหนังสือนะคะ ตัวอย่างคำพ้องเสียงอีกนะคะ ประพาสประพาสประพาส อาจจะเห็นว่าเขียนนั้นต่างกันด้วยนะคะ ความหมายก็ต่างกัน ประพาสสอเสือเนี่ยหมายถึงไปเที่ยวต่างต่างแดนนะคะ ถ้าประพาส พอสำเภาสระอาสอฤาษีอ่านว่าประพาสเหมือนกันนะคะ แปลว่าตรัสบอกพูดนะคะ ถ้าประพาสพอสำเภาสระอาสอเสือ ประพาสนี้ก็หมายถึงแสงสว่างนั่นเองค่ะ ยังมีตัวอย่างอีกนะคะ บาทบาทบาทดอเด็กอ๋อ มีดบาทบาทเต่าเต่าตก นะคะ บาทตรอก็หมายถึงภาชนะ ของพระภิกษุนะคะสำหรับบิณฑบาตนะคะ ถ้าบาททอทหารนั้นบาทเงินนะคะร้อยสตังค์นั่นเอง บาทสอสาลาก็หมายถึงบ่วงนะคะ บาทสอสารากอไก่การันหมายถึงลูกเต๋าฮะลูกบาทลูกบาทนะคะ อะไรประมาณนี้ อ่ะยังมีคำอีกนะคะ นักเรียนดูไปในหนังสือด้วยนะคะ นั้นตัวอย่างนะคะอ่านิพันธ์นะคะ ตัวอย่างอยู่ในหนังสือนักเรียนศึกษา ในหนังสือด้วยนะคะ อ่ามีหลาย หลายคำนะคะ ที่ ให้นักเรียนได้ดูได้ศึกษาไปนะคะ คุณครูไปอย่างรวดเร็วนะคะ นักเรียนศึกษาในหนังสือได้นะคะ นั้นตัวอย่างนะคะ ในหนังสือมีเยอะแยะนะคะ อ่าจนถึง ให้นักเรียนฝึกอ่าน นะคะ อ่า ฝึกอ่านอยู่ในหน้าสามสิบเก้านะคะ หน้านี้อยู่ในหน้าสามสิบเก้า จะเห็นตัว ตัวที่เป็นสีนะคะ สีสันสีฟ้าสีแดงสี เนี่ย แต่ในหนังสือของเราเป็นสีฟ้านะคะ นั่นคือคำพ้องนั่นเองนะคะ การเรียนเหตุการณ์นะคะ นั่นพ้องเสียงนะคะ ดอกจัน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 อ่า ดอกจันดวงจันดอกไม้จันนะคะ อีกหลายคำ นักเรียนศึกษา ในหนังสือได้นะคะ ผูกพันสัมพันธ์เผ่าพันธุ์ผิวพรรณนั่นเองนะคะ ดอกพุธพุทธรักษาวันพุธผู้ปกครองผู้กันแมลงผู้รดน้ำรถยนต์รสชาติสุขสันต์ไพศาลเลือกสรร สร้างสรรค์จักสารนิตยสารศาลเจ้าข้าวสุกความสุขวันศุกร์ อ่านักเรียนดูนะคะสังเกตดูตรงนี้ค่ะ อ่า เป็นประโยคนะคะ ป่าไม้ถูกทำลายไปมากทำให้ฝน ไม่ตกหล่น ไม่ตกตามฤดูกาลนะคะ ฤดูกาลหมายถึงเวลานั่นเองค่ะ ความรัก ความห่วงใยคือสายใยในครอบครัว สายสัมพันธ์หมายถึงความผูกพันกันมาช้านานนะคะ เกี่ยวข้องกับ เป็นมิตรไมตรีกันนานนะคะ แม่ปรุงอาหารได้รสชาติถูกปากทุกคน รสชาติหมายถึงรสนั่นเองค่ะ สื่อมวลชนควรเลือกสรรแต่รายการที่มีประโยชน์สำหรับเยาวชนเลือกสรรหมายถึงพิจารณาคัดสรรนั่นเองค่ะ สรุปค่ะคำพ้องรูป เขียนเหมือนกัน อ่านออกเสียงต่างกัน ความหมายต่างกันด้วยนะคะคำพ้องเสียง อ่านออกเสียง อ่านออกเสียงเหมือนกัน เขียนต่างกัน ความหมายก็ต่างกันด้วยนะคะ นี่สรุปความรู้ให้นักเรียนสรุปความรู้นะคะ เรื่องคำพ้องลงในสมุดของตัวเองนะคะ อ่า อ่า ให้สรุปตั้งแต่ความหมายของคำพ้องรูปแล้วก็คำพ้องเสียง แล้วก็มาสรุปหน้า สี่สิบ ด้วยนะคะ หน้า สี่สิบ ตรงนี้ด้วยนะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมที่สรุปนะคะ แน่นอนค่ะ ทำแบบฝึกหัดด้วยจ้า จบแล้วนะคะ ใครมีอะไรสงสัยซักถามในไลน์ได้นะคะ ทำแบบฝึกหัดด้วยค่ะ เรื่องของคำพ้องนะคะ อยู่หน้า สี่สิบสาม นั่นเองค่ะ นักเรียนทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าดีกว่านะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยในแบบฝึกหัดกันในคาบหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคาบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ